มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ๊งอิ๊ง ถาม ช่างกล้า หลังจากนางสาวแพทองธารชินวัตรลูกสาวของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ มารับตำแหน่งประธานที่ปรึกษา การมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทย โดยยังอุบถึงประเด็นแคนดิเดตของนายกรัฐมนตรีบอกให้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ จากนั้นค่ะในโลกออนไลน์ได้มีการพาดพิงถึงนางสาวแพทองธาร ถึงประเด็นในอดีตในการเข้าเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และประเด็นการสอบเอนทรานซ์ขึ้นมานะคะ ล่าสุดนะคะนางสาวแพทองธารได้โพสต์ ไอ จี Story ตอบคำถามชาวเน็ต ที่ถามมาว่าคุณอิง ใช้เส้นเข้าจุฬาจริงหรือ โดยนางสาวแพทองธารเขียนข้อความตอบกลับว่า จุฬาเส้นเข้าได้ด้วยหรอคะ คำถามบางทีต้องใช้วิจารณญาณด้วย สอบเข้าไปเอง อ่านหนังสือ เรียนพิเศษ เป็นบ้าเป็นหลัง เหมือนเด็กที่เตรียมเอ็นในสมัยนั้นทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะ สบายมาก เรื่องนี้เก่าไปมาก เขาสอบสวนกันจบเรียบร้อย ตั้งแต่ก่อนเข้าเรียนแล้ว จะยี่สิบปียังนะ ยังต้องขุดแหละ เดี๋ยวไม่มีสีสัน ไปทำอาหารให้ลูกดีกว่า วันเสาร์แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ